สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับสนาม
สบายดี โอลิ Channel
เออหั่นแหละพี่น้องกะบ่ได้มันนั่งอยู่หน้ากล้องนี่กะเฮิงแหละพี่น้องมีแต่ถ่ายคลิปให้คลิปหน้าคลิปหาหน่อไม้หน่อตอกค่ะนะ
บ่ได้นั่งหน้ากล้องเฮิงกะคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าแม่นบ่
หั่นแหละพี่น้องกะ
อะไรคือหันแหละข่อยถาม
โอ้ยปวง
นั่นแหละบ่
ใช่แล้ว
เออโอเค เจ้ามีอะไรจะเว้าเหรอ
ข่อยมีเรื่องสิมาเล่าสู่แม่พี่น้องฟังหั่นแหละเพราะว่ามาอยู่บ้านปู่บ้านย่านี่ก็หึงแล้วเนาะ <laughs> ว่า ว่ามาอยู่บ้านปู่บ้านย่านี่
เป็นจะได้
เป็นแนวไรแหน่เพิ่นดีบ่หรือว่าเพิ่นหายบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟัง
เออ
เพราะว่ามาอยู่บ้านปู่บ้านย่ากะ
ว่า มันอยู่บ้านอยู่ปู่บ้านย่านี่สบายใจบ่เป็นจะได้ม่วนบ่นะ
หั่นแหละ <laughs>
เออ แต่ต้องขออภัยในที่นี่ด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าระบบเสียงอาจสิบ่ดีคือเก่าเพราะว่า
ไม่ตาย
ใช่ไมค์มันเสียแล้ว ไมค์มันเสียก็เลยฟาดถิ่มลงน้ำซะมันบ่ดังแล้วพี่น้องเอ้ยมันขาดเพราะว่าซื้อได้ปีหนึงแล้ว ไมค์ก็บ่มีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเก็บเงินซื้อก่อน <laughs> อ่าโอเคดำเนินต่อ
ไม่ไม่บ่มีก็สิเว้าดังๆนะพี่น้องอย่าเสียว่าสาวน้ำนี่สาวปากลังแท้เฮ็ดคือหายขึ้นบ่แม่นพี่น้องวันบ่มีมีไมค์ขออภัยนำหลายๆน้องน้ำก็สิมาเล่าหั้นแหละเออ
เราอีหยัง
มาเล่าเรื่องว่ามาอยู่บ้านปู่บ้านย่าหั้นแหละสิเล่าแต่ครั้งแรกครั้งแรกเลยเนาะว่าเล่าเรื่องจริงๆนี่แหละอหลีอหลอนี่แหละ
จริงๆ
ค่ะทำอิฐทำอหั่นนะบ่าวโอลีหันเพิ่นไปขอไปแต่งงานไปขอไปแต่งเอาน้องน้ำอยู่ห้วยไผ่เมืองโขงพุ่นแหละไปกับปู่แล้วกับอ้ายไปสามคนหลังจากที่ไปผูกคอต่อแขนหั้นนะเพราะว่าย่าบ่ได้ไปนำย่าเพิ่นนั่งรถไกลบ่ได้เนาะจากบ้านบ่าวโอลีไปหาบ้านข้อยก็สามร้อยเกือบสี่ร้อยโลหั้นนะ
สี่ร้อย สี่ร้อยพู้นแล้ว
เพิ่นก็เลยย่าก็เลยบ่ได้ไปก็เลยอยู่บ้านก็ไปแต่กับปู่กับบ่าวโอลีกับอ้ายสามคนหั้นนะก็เลยบ่ได้เห็นหน้าย่าหรอกข้อยก็ได้
คือบ่เห็น
เพราะว่าเลาบ่ได้ไป
แต่กี้บ่
อืมปกติแล้วถ้าเฮาแต่งงานเออเฮาเฮาผูกคอต่อแขนแล้วหั้นฮีตคองประเพณีลาวหั้นเพิ่นสินอนอยู่บ้านแม่ยิงสามคืนแล้วก็ไปขึ้นเรือนปู่เรือนย่าอีกสามคืนหั้นนะ
บ่เกี่ยวดอก
เกี่ยวบ้านข้อยเขาถือจั่งซั้นอยู่แล้ว
บ่เกี่ยวดอกบ้านข่อยเออเออเกี่ยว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 เข้าเกี่ยวเข้า
บัดนี้หลังจากนั้นแหละปู่กับอ้ายหั้นก็ได้กลับมา แล้วข่อยก็อยู่บ้านได้สามคืนก็เลยเลยขึ้นไปกรุงเทพขึ้นมากรุงเทพพี่น้องขึ้นไปอยู่กรุงเทพก็ปีหนึ่งเกือบสองปีเนาะ
สองปี
นั่นแหละแล้วบ่าวโอลีก็โทรมาหาย่าแล้วก็อยากให้ข่อยเว้านำข่อยก็บ่หานเว้าบ่หานเว้าเลย
ทำไมจังไม่หันเว้า
ย้านเลาหายบ่หรือย้านแนวใดคิดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
แล้วที่ให้เจ้าขอหาใด
แล้วก็ จักแล้วหาคิดไปจั่งซั้น
อ้าว
คิดว่าเว้าไปจักสิถูกเลาบ่แล้วก็เว้าบ่ค่อยเข้าใจกันอีกหั้นนะพี่น้องเว้าความซื่อข้อยเคยโทรมาเว้ากับเลาเทื่อหนึ่งข้อยถามเลาว่ากินข้าวแล้วบ่เลาก็บ่ค่อยจักเสียงปากข้อยข้อยก็บ่จักเสียงปากเลาคือกันนะแบบจักเว้าแนวใดเด้อก็เลยบ่ได้ค่อยคุยกันดอกกับย่าค่ะหลังจากนั้นน่ะก็เลยมาพี่น้องมาก็มาช่วงโควิดหั้นแหละมาก่อนโควิดหั้นเดือนหนึ่งมากับบ่าวโอลิ
แมนแมนแมน
ก็มีเงินบ่ค่อยหลายดอกมาก็นะมาฮอดมุกดาหารแล้วก็ได้ข้ามข้ามมาข้ามมาฝั่งลาวหั้นนี่ปู่กับย่าเพิ่นก็ไปรับเอาข้อยก็คิดในใจว่า
เพิ่นต้องให้แท้ๆ
โอ้ยเลาสิหายบ่จักคิดว่าหั้นนะ
แล้วสิให้เจ้าเรื่องอีสัง
บ่จักยังว่า <laughs> บ่จักว่าเลาสิหายเรื่องใดคิดแต่ว่าคิดแต่ว่าย้านหั้นนะพี่น้องย้านคือแต่เท่านั้นหั้นแหละอื้อ
เจ้ามีความผิดหวะเจ้าจึงระแวงไว้ก่อน
<laughs> ข้อยบ่ได้มีความผิดหรอกคิดว่าไปอยู่เรือนเพิ่นเราสิทำตัวแบบใดหั้นน่ะสิเฮ็ดแนวใดเนาะจั่งสิถูกใจเนาะหรือว่าเฮ็ดกินก็สิเฮ็ดก็
จังใดให้ถึกปากบ่
เออถูกปากเพิ่นบ่แล้วก็บ่หานถามเด้เนาะเราก็ไปอยู่ไปครั้งแรกเรือนปู่เรือนย่าครั้งแรกก็มามาฮอดเห็นย่าครั้งแรกข้อยก็เลยว่าสบายดีแม่ข้อยเว้าส่ำนี้แล้วข้อยก็ฟ้าย่างวับๆขึ้นรถแล้วขี่รถนั่งรถมานำทางบ่าวโอเดก็เลยเว้าหยอกข้อยว่าข้อยอยากอายแรงใดว่าซั้นเว้าเว้าเว้ากับแม่หั้นนะจะเว้ากับแม่จะหั้นว่า
หืม ว่าว่าจะได้ ในน้ำน่ะจากอายแห้งแท้บ่
ในน้ำหั้นอยากอายแรงเด้อหั้นเมื่อบ้านสิหากินข้าวอยู่บ่จั่งซี้แหละเลาก็ว่าสิอยากอายเฮ็ดหยังเลาว่า <laughs> แล้วข้อยก็มาฮอดเรือนก็ซื้อปลาซื้ออิสังมาพันกันแล้วก็มีคนมามารับหลายคนอยู่บ่าวโอดีก็
คนมาต้อนบ้านเฮาเอิ้นบ้านน้องเฮาเอิ้นว่าคนมาต้อนหรือว่าคนมาเล่นน้ำ
มาตอนกินขนมเนาะมาหาเงินจั่งซี้นะก็ซื้อปลาซื้ออิสังมาพันก็มีป้าอยู่เรือนหั้นครบหน้าครบตาสามป้าท่าอยู่เรือนแล้วก็บ่าวโอลีก็เพิ่นก็ไปนั่งดินนำหมู่เพิ่นแหละของเพิ่นมาแต่หาเงินหาคำเนาะหมู่คู่ก็มาดินนำ
ใช่ใช่ แม่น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 
ข้อยก็นั่งอยู่กระด้างผู้เดียวแบบบ่ทันดึงผู้ใดนะพี่น้องนั่งงอมๆแงมๆอยู่แล้วนั่งแบบบ่จักหน้าจักหลังบ่จักสิปากนำผู้ใดเขาเว้านำก็บ่จักสิเว้าอยากอายยังบ่ทันดึงผู้ใด
วันนี้บ่
นั่งก้มหน้าอยู่แล้วบัดนี้
<laughs>
ป้าเพิ่นก็เฮ็ดพันปูพันปลามาให้กินก็บ่หานกินแหล้วกินก็นั่งข้างๆคอยแต่เฮ็ดจ๊อบๆแจ๊บๆอยู่ย่าก็เลยว่า
วันนี้เหรอ
เออ <laughs> ย่าก็เลยว่ากินติเลาว่ากินติสิอยากอายอิสังคันอยากอายแล้วมันอดได้เลาว่ามันต้องบ่ต้องอยากอายเลาว่ามันบ่แม่นสิได้มีผู้ใดอยู่นำกันก็มีแต่ป้าแต่อิสังคือกันเลาว่าข้อยก็เลยกินเล็กๆน้อยๆก็เลยออกพี่น้องอยากอายแรงอยากอายอยากอายป้าเพิ่นก็เลยว่า ข่อยมาครั้งแรกก็คือกันคือกันกับเจ้านี่แหละบ่จักผู้ใดแบบอยู่งอมๆแงมๆไปบัดจะอยู่เฮิงไปแล้วจะก็ลืมคนเองเพิ่นว่าก็ไปอยู่อยู่บ้านบ่าวโอลีก็เดือนหนึ่งพุ่นน่ะเนาะ
อืม
ไปอยู่บ้านบ่าวโอลีก็เดือนหนึ่งพี่น้องไปอยู่หั่นก็ค่อยๆแบบป้าเพิ่นก็อยู่นำก็เฮ็ดกินเฮ็ดยาก็เบิ่งนำเพิ่นแหน่แล้วก็เบิ่งว่าเพิ่นมักกินแนวใดหั้นนะเพิ่นมักกินแบบว่าอาหารบ้านข้อยกับบ้านเพิ่นก็เฮ็ดต่างกันหั้นนะเราก็ต้องฝึกฝนทางบ้านเพิ่นแล้วก็บ้านเราก็เฮ็ดต่างหาก
โอ้เจ้าก็จักฝึกฝนคือกันบ่นี่
เออข้อยก็แอบเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดไปอยู่บ้านปู่บ้านย่าแต่บ่เฮ็ดกินจะได้ <laughs> ก็เฮ็ดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็แอบนำป้าหั้นแหละก็แต่ว่ามาอยู่เดือนหนึ่งก็ยังบ่ทันเรื่องปานใดดอกของเดือนเดียวก็เลยเมื่อบ้านเมื่อบ้านตัวเองเมื่อบ้านตัวเองแล้วก็บ่ทันพอเดือนก็มาบ้านปู่บ้านย่าคืนอีกแต่ว่าบัดมาอยู่นำเพิ่นเฮิงๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ฮอดเฮิงแล้วพี่น้องหลายเดือนแล้วมาอยู่นี่
มามาอยู่พี่นั่นหลายกว่าเมื่ออยู่พุ่น
เออแล้วก็มาอยู่พี่นี่ปีนี้ก็มาเฮ็ดนาอยู่พี่นะพี่น้องแล้วก็สิมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นแนวใดนิสัยใจคอของปู่ของย่าแหละมาอยู่นำเพิ่นเฮิงจังซี่นะแบบเป็นแนวใดแน่หั้นแหละข่อยก็มาอยู่เฮิงแล้วมาลึงผู้ลึงคนหมดบ้านบ้านทมสะอาดนี่จักก็หลายคนแล้วแบบไปไสมาไสไผก็ถามแหล้วจักหลายคนหั้นนะ
อืม
มาอยู่นี่ก็ปกติพี่น้องเอ้ยมาอยู่บ้านปู่บ้านย่ามาค่ะแล้วเราก็สิกึ่งๆแน่แบบอย่าอาย
อะไรคือกึ่งกึ่ง
กึ่งๆกังๆแบบยังกึ่งๆกังๆ
อะไรคือกึ่งกึ่งกัง
กึ่งๆกังๆกล้าๆกลัวๆหั้นนะ
กะเก่ง อืมกะเก่งเก่งแน่ที่ดอกว่าที่ดี
<laughs> หั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่จักขี่หมาอย่าบังแท้เจ้า
มาอยู่ฮอดท่าคู่มื้อนี่ปู่ย่าหั้นเพิ่นก็ดีดีหลายพี่น้องเอ้ยแบบ
เอ้ยเจ้าอยู่เป็นแต่ว่านี่เจ้าเว้านี่
<laughs>
<laughs>
ดีหลายเพราะว่าบ่เคยบ่เคยแบบว่าสิเว้าให้บ่เคยสิเฮ็ดอิหยังเวลาเราข้อยเฮ็ดกินบ่เป็นแบบข้อยเฮ็ดบ่เป็นเลาก็สอนเลาก็บอก
คันเฮ็ดกินเค็มได้แล้วว่าจะได้ปู
คันเฮ็ดกินเค็มเลาก็ว่า
โอ้
โอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้ว <laughs>
ปูแล้วจะว่าเดี๋ยวนี้วะ
เออคักแล้วนะคักแล้วนะเออประมาณนี้แหละแบบว่าให้เว้าให้กำลังใจเรานะแต่เราบ่เว้าบ่ตีเราก็บ่จักบางที <laughs> บางคันคือย่ากะเวลาเราเฮ็ดบ่เป็นจั่งซี้เลาก็สิสอนบอกหั้นนะนั่นแหละ
แล้วจะว่าจะได้หึเฮ็ดไปดิเฮ็ดไปดิวะ
<laughs> แล้วก็สิว่าเฮ็ดกินหั้นใส่เทื่อเดียวให้มันจบ <laughs> เออใส่ทีละเทื่อละเทื่อมันบ่แซ่บเด้อว่ะหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่ข้อยก็มีความสุขดีเด้อพี่น้องสิ่งที่ข้อยเฮ็ดบ่เป็นข้อยเฮ็ดเป็นหมดขอความซื่อตั้งแต่อยู่บ้านข้อยเฮ็ดกินบ่เคยเป็นข้อยบ่เคยเฮ็ดกินเฮ็ดกินบ่เป็นอีกพี่น้องนับแต่แกงหน่อไม้ต้มปลาก็เฮ็ดบ่เป็นนับมื้อที่ข้อยไหลกับบ่าวโอริแล้วก็มาอยู่เรือนย่า
เฮ็ดเป็นเบิดนั่นติ
สิ่งที่เฮ็ดบ่เป็นก็เป็นหมดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ฮะว่าสิเป็นแกงหน่อไม้เฮ็ดอิหยังก็เป็นหมดแหละนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แจ่วก็เป็นบ่
เป็น
ป่นจิรอ
เป็น
คุดจิรอ
เป็น
โอ้
ขุดจิรอหลังจากเคยขุดได้ตัวหนึ่งเดือนนี้ก็ได้หม้องซาว สามสิบแล้วหั้นนะก็ถือว่าพัฒนาพัฒนาขึ้นหั้นนะเพราะว่าสิ่งที่เฮาสิ่งใดที่ข้อยเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็แอบก็สอน
พัฒนาการ
แอบสอนให้เป็นหั้นนะแล้วก็
ต้มกระเปียกก็เป็นบ่
เป็นเบิดแหละ
ไผสอน
ป้าแหน่แล้วก็ย่าแหน่สอน เพิ่นก็สิบอกว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้หั้นนะ
เฮ้ยบ่นี่แบบนี้
เออแล้วก็เพิ่นก็บอกเฮาด้วยวิธีดีๆเพิ่นก็ฮักเฮาแบบคือลูกสาวผู้หนึ่งพี่น้องบ่ต้องคิดว่าไปอยู่เรือนปู่เรือนย่าแล้วสิบ่เฮ็ดหยังอีกก็บ่หลายนะเจ้าสิว่าไปอยู่ไสบ่เฮ็ดหยังอยู่ก็ถ้าสมมุติว่าผู้ใดสิผู้ใดเคยได้ไปอยู่เรือนปู่เรือนย่านี่ก็ก็มีได้พี่น้องปู่ลูกไผกับแม่ย่านี่ส่วนหลายเขาว่าบ่ค่อยถือกันแต่สำหรับข้อยว่าบ่แม่นมันขึ้นที่โตเฮาเองสิปรับโตแบบใดหั้นนะว่าถ้าเฮาบ่บ่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากมีแต่นอนเล่นโทรศัพท์จั่งใดก็บ่ถูกคือเก่าบ่ว่าสิเป็นกับพ่อกับแม่หรือว่าสิเป็นกับปู่กับย่าพี่น้องเอ้ยอยู่เรือน
ฮะ บ่ว่าสิเป็นกับไผเจ้านายก็ตามว่าสิ
เอออยู่ไสก็ตามเฮาต้องเฮ็ดหั้นแหละเฮ็ดคือเก่าอยู่เรือนปู่เรือนย่าเฮาก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากปกติฮอดเวลาลำช่วงว่ายามนาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนายามหากินหาอยากก็หากินหาอยากฮอดเวลานึ่งข้าวเป่าไฟก็เฮ็ดปกติที่เฮาเคยอยู่เรือนเฮาพี่น้องเอ้ยไปอยู่เรือนปู่เรือนย่าก็แบบเดียวดอกก็อยู่เรือนเฮาหั้นน่ะ
เฮาเฮ็ดก็เฮาได้กิน
เออเฮาเฮ็ดก็เฮ็ดใส่ปากเฮาเองหั้นแหละเพื่อปากเฮาเองหั้นแหละคันเฮาเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็สิบอกสิสอนเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยข้อยก็มาอยู่นำปู่นำย่านี่ก็หลายกว่าอยู่บ้านตัวเองพี่น้องเอ้ยหลายกว่าก็ถือว่าเพิ่นดีหั้นแหละข้อยก็ญ้องว่าเพิ่นดีมีหมู่ข้อยเคยเว้าว่ามีปู่ย่าดีดีเอิ่นแบบมีปู่ย่าดีเนี่ยส่ำถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
ผัวเด้
<laughs> ผัวก็คือกันแหละมีผัวดีก็ก็ดีไปถ้าถือผัวบ่ดีก็บางทีก็แยกทางกันก็มีหั้นแหละ
ดีวะ อืมค่อยดีบ่นี่
ดีน้อยหนึ่ง
บ้า
ดีน้อยหนึ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยข้อยก็มาเว้าความในใจที่แบบว่ามาอยู่เรือนปู่เรือนย่าหั้นน่ะแบบเวลาเราเจ็บเราเป็นเพิ่นก็เอาใจใส่เราอยู่เอาใจใส่อีหลีพี่น้องเอาใจใส่เวลาข้อยเป็นไข้เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ฟ้าวมาปัวมาปิ่นแบบมารักสมรักษาให้เซาหั้นน่ะ
โอ้ยปู่เจ้าจะมาซื้อยากลางคืน
เออเห็นว่าช่วงข้อยบ่สบายเจ็บคอเจ็บอิสังเพิ่นก็แบบฟ้าวกระตือรือร้นหั้นแหละเพิ่นก็ฮักเราอยู่เพิ่นก็ฮักก็ดีกับเราหลายปู่ย่าก็ได้ก็หั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็มาเล่าความในมุกในใจให้ฟังว่ามาอยู่บ้านปู่บ้านย่าครั้งแรกหั้นเป็นแนวใดหั้นน่ะว่าเพิ่น
ปน ใช่แล้วใช่แล้ว
ว่าเพิ่นหายบ่หรืออิหยังบ่แต่ข้อยมาอยู่หึงแรงเนี่ย
อืม
ข้อยลืมหมดคุคนแล้วข้อย แบบบ่อยากอายเลยแหละแบบปกติอยู่คือ
อยากอายบ้างก็ได้นะพวกนะ
บ่อาย
<laughs>
แบบว่าอยู่กับพ่อกับปู่กับย่าคือกันกับอยู่กับพ่อกับแม่ตัวเองแบบหัวเลยไปเลยไปอื้อ <laughs> แบบเว้าคือพ่อคือแม่ตัวเองหั้นแหละเขาก็น่าแบบเว้าแบบ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเออก็มาเล่าสู่แม่พี่น้องฟังหั้นแหละก็คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่พี่น้อง
<laughs>
จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้แหน่เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย